โอเคครับ คลิปนี้จะมาเปลี่ยนกระถางต้น Operculicarya pachypus นะครับ ต้นนี้เขาจะอยู่ แปลงที่ผมปลูกเนาะที่ใช้ไฟอยู่ด้านในสุดเลย แล้วก็ลึกสุดซึ่ง ผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขาเลย รดน้ำอย่างเดียวแล้วก็ ปล่อยตามสภาพเลยครับ อันนี้ช่วงนี้ว่างปีใหม่ ดูใบก็เลยมาทำการเปลี่ยนกระถางให้เขาเนาะสภาพเขาน่าสงสารมาก ผมให้ดูก่อน เนี่ยไม่ได้ยุ่งอะไรเลยครับ ปล่อยตามสภาพเลย กิ่งก็ โอ้นานๆตัดทีเลยครับ ถ้ามันไม่ได้ไปยื่น ยื่นยาวจนเกินไป ผมก็ปล่อยอันเนี้ย บางทียื่นไปไปบังแสงต้นอื่น ผมก็ตัดเขาออก แต่ก็ไม่ได้แต่งให้เป็นรูปทรงอะไรนะครับ อันนี้คือ ตามธรรมชาติเขาเลย ผมว่า Operculicarya pachypus เนี่ย ทรงเขาสวยอยู่แล้วเนาะ แบบธรรมชาติเขาสวยอยู่แล้วอะเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ครับ แล้วก็เป็นไม้ที่ผมว่าปลูกไม่ได้ยาก ปลูกง่ายมาก นี่ดูลำต้นใหญ่มาก อันนี้ปกอ่านแต่ผมให้ดูกระถางก่อน โอ้ยร่วง เนี่ยรากเขาดันจนกระถางแตกหมดแล้วครับ รดน้ำก็คือน้ำไหลทิ้งอะ แทบจะไม่ได้น้ำอะไรเท่าไหร่เลย แต่เขาก็ไม่ตายนะเห็นไหม เขาเป็นไม้ที่ค่อนข้างทนครับ ถ้าผมดูแลดีกว่านี้ เขาอาจจะงามแบบงามกว่านี้เยอะมาก เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางกัน แล้วก็ มาดูรากเขาว่าเป็นยังไง ปนมาแล้ว จริงๆพวกนี้ตัด ตัดรากได้เลยนะครับ ตัดไปชำได้ แต่ว่าผมไม่มีเวลาแล้วก็ไม่มีพื้นที่ ผมก็จะ ยังไม่ยุ่งอะไรกับระบบรากเขา แค่เปลี่ยนกระถางอย่างเดียว อุ้ยมีหิน รอบนี้ไม่มีตัว ดินใบก้ามปูแล้วก็ไม่มีพีทมอสมีแต่หินเดี๋ยวผมเปลี่ยนแบบนี้ไปก่อนละกัน จริงๆเขา เขาง่ายมากนะใช้ ที่ที่ญี่ปุ่นเขานิยมปลูกเขาก็ใช้เป็นพวกหินต่างๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับที่ผมเห็นนะ คือรากเขาอะชอบอะไรโป่งๆพวกนี้เขาจะได้ขยายได้ดีรอบนี้ผมก็จะ ใช้เป็น พวกหินละกัน แล้วก็ใช้ vermiculite แล้วก็เน้นเป็นใส่ปุ๋ยเอาครับ เน้นโป่งๆไปเลย ที่ผมเคยบอกวัสดุปลูกจริงๆไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากเอาแบบ ถ้าเราเข้าใจมันแล้วอะ มันง่ายมาก ชื้นไม่แฉะ พวกเนี้ยชื้นไม่แฉะหมดเลย แต่แค่ว่าเขาสารอาหารเขาจะไม่เหมือนพวกใบก้ามปูหมักนะครับแต่ vermiculite เขาก็มีเป็นแร่ธาตุอยู่แล้วนะ หินดำใส่ให้หมดเลยละกันครับ เป็นหินภูเขาไฟดำ เคลียร์วัสดุปลูกด้วย เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็เหมือนเดิม ผมจะใช้เป็นน้ำผสมแคปแทนรด ทุกครั้งที่เปลี่ยนวัสดุปลูก ผมว่าโอเปอร์เป็นไม้ที่แบบน่าเลี้ยงมากอะ คนที่ตัดทรงไม่เก่งดูแลไม่เก่งก็เหมาะนะครับ นี่ทรงธรรมชาติเขาเลยครับ สวยมาก โอเคครับ